นี่นะคะทำเสร็จแล้วนะคะ คือเมื่อกี้ไม่ตอนทำไม่ได้ถ่ายนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ดูนี่คือพริกหม่าล่าโรยข้างบนนะคะข้าวผัดใส่ไข่แล้วก็ไข่ดาว1ฟองนะคะ เนื้อหมูที่พี่เนยทำนะคะ หมูแดดเดียวนะคะ หมูไดแลดเลย ที่พี่เนยทำนะคะ ก็เอามาทอดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนูในช่องน้องทับทิมแม่สายอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ทำกับข้าวมานะคะ เป็น ข้าวผัดใส่ไข่นะคะ แล้วก็ใส่ พริกมาล่าไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ไข่ดาวของเรานะคะ สวยงามเลยกรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็หมูแดดเดียว หมูที่พี่เนยทำนะคะ ไม่ใช่แดดเดียวนะคะไดแดดเลยนะคะ ก็ชอบพูดติดปากว่าหมูแดดเดียวนะคะ ก็มากินข้าวด้วยกันค่ะ แล้วก็มีพี่ FC บอกมาว่า มาแนะนำกระดิ่งเงินกระดิ่งทองให้หน่อยนะคะ พูดมาทำคลิปให้หน่อยนะคะ ก็กระดิ่งเงินกระดิ่งทองก็คือตอนแรกหนูก็ไม่รู้นะคะ หนูก็ไม่รู้จักไม่ได้เลี้ยงนะคะ ไม่เลี้ยงแล้วก็พี่เนยเลี้ยงนะคะ ก็พี่เนยเป็นคนเลี้ยงก่อนนะคะ แล้วก็แปลจากที่พี่เนยเอามาให้ แล้วก็เราก็เลี้ยงตามนะคะ เขาบอกว่า เห็นคนเลี้ยงเยอะมากเลย กระดิ่งเงินกระดิ่งทองเลี้ยงแล้วเรียบเงินเรียบทองเข้ากระเป๋านะคะ ก็ไม่เห็นเป็นไรก็เลยลองเอามาเลี้ยงนะคะ ก็ เราก็จะให้ข้าวต่อกินนะคะ ให้ข้าวต่อกับมันกิน มันก็จะอยู่แบบนี้แหละนะคะ อยู่แต่ในกรงแบบนี้นะคะ แล้วก็อยู่ในกล่องนะคะ ไม่ใช่กรง <laughs> พูดผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ให้ข้าวต่อนะคะ แต่พี่เนยให้ขนมปังนะคะข้าวต่อขนมปังนะคะ แตงกวานะคะแอปเปิ้ลนะคะ หนูก็ให้แตงกวาแอปเปิ้ลมะม่วงนะคะ ให้ผลไม้กินบ้าง ให้กินแต่ข้าวต่อบ้างนะคะ ก็ถ้าให้กินแต่ข้าวโตนะคะ ก็มันจะ มัน ยังไงอ่ะ มันมีลูกยากนะคะ มันนานมากนะคะ แล้วก็ ที่จะได้เยอะขนาดนี้นะคะ ถ้าเราให้ผลไม้บ้างให้อะไรบ้างแบบนี้นะคะ เขาก็ จะไปบำรุงร่างกายของเขามั่ง ก็เลยทำให้มัน ออกเยอะขึ้นนะคะ มีลูกขึ้นเร็วมากนะคะ ไวมาก แล้วก็วันก่อนที่หนูให้คือถ้าเราให้แต่ข้าวต่อคือเราให้เท่านี้3วันมาดูก็เท่านี้นะคะ ถ้าเราให้ข้าวต่อเท่านี้ใช่ไหมคะ แล้วเราเอาผลไม้ให้เข้าไป เขากินยังไงก็ไม่รู้เร็วมากเลยนะคะ ทั้งข้าวต่อแล้วก็ทั้งผลไม้นะคะ แล้วก็ กินแค่ไม่ถึงวันหรือ1วันเองนะคะข้าวต่อมันก็ยุบลงมาแค่นี้นะคะ ก็เร็วมากเลยนะคะ ถ้าให้แต่ข้าวต่ออย่างเดียวเหมือนเขาไม่ค่อยอยากกินนะคะ ไว้เท่านี้กี่วันก็เท่านี้นะคะ ก็เลย แนะนำให้เลี้ยงผลไม้บ้างนะคะ ลองให้ผลไม้อื่นๆดูก็ได้นะคะ เพราะว่าหนูไม่เคยให้เคยให้แต่แอปเปิ้ลแตงกวาแล้วก็มะม่วงนะคะ แต่พี่เนยให้ขนมปังนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันก่อนนะคะ หิวข้าวพอดีเลยพอดียังไม่ได้กินข้าวนะคะ เพิ่งผัดเสร็จเมื่อกี้ มาใจกินด้วยกันจ้าเดี๋ยวเรามาสับไข่แดงกันนะคะ ว่าสุกหรือเปล่า ก็คือ ยังไม่สุกนะคะ นี่ น่ากินเลยนะคะ กับข้าว พอดีว่าจะถ่ายคลิปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะ พอดีเรียนอยู่นะคะ เรียนหนังสืออยู่ แล้วตอนนี้เขาพักเรียนนะคะ พัก10 นาทีก็เลย10 นาทีก็ถ่ายคลิปไปก่อน เดี๋ยวค่อยเรียนต่อนะคะ มาจ้าอร่อยอร่อย ขอใช้มือก็แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ หมู ของพี่เนย พี่เนยก็ ทำแล้วก็แบ่งให้หนูมานะคะ แบ่งมาเยอะ แต่หนูกลัวกินไม่หมดก็ทอดทีละนิดทีละนิดนะคะ เหนียวอร่อยนะคะ หมูนี้ทำแบบนี้อร่อยมากนะคะ แต่ เนื้อมันจะกัดยากนิดนึงนะคะเนื้อมันจะแห้งแห้งแล้วก็เหนียวนะคะ ถ้าคนที่ไม่มีฟันหรือ ฟันไม่ค่อยดีนะคะ ไม่แนะนำให้กินเพราะเดี๋ยวมันจะติดฟันนะคะ มันเหนียวนะคะ ต้องเคี้ยวเยอะนิดนึง
金老师，
嗯，你好。
哎呦，你们休息10分钟吗？
对，休息，我们是还有2分钟，6:20上课。
哦，6点半才上吗？
6:20，20。
第二节课上了吗？
节课6:20，还有2分钟才上课。
哦，上，哦，第一节课休息了。
对，第一节课刚上完在休息。
怎么样？学生到的多吗？你们？
啊，到挺多的，今天就只有两个学生没有来。
哦，
第一节课只有两个学生没有来。
有多少学生？你们？
我们一共19个，但是第二节课应该有三个学生要请假。
ครูเขาคุยกันนะคะ
哦，少了几个？
少了三个，三个，他们三个都请假了，说他们学校最近不是有考试嘛，然后就去考试了。
哦，至少三个呢。嗯，
嗯嗯，
哦，到的还差不多。
对，
嗯，
ฉันรอว่า
今天上什么课啊？语文啊？
今天上 HSK。
哦，上 SK。哦，还有啊？
ก็ลดเสียงลงแล้วนะคะพอดี อะไรนะผอ.เหรอผอ.เขาเข้ามาในห้องเรียนแล้วทำไมถึงไม่เรียนนะคะ
到了。好，时间到了，点名啊，来点个名，
ก็เป็น เวลาหยุดนะคะเวลาพัก10 นาทีนะคะก็ครูเขาคุยกันนะคะก็ไม่ค่อยคุยอะไรเท่าไหร่นะคะ
来点个名啊。张晶晶，张晶晶到
ก็กินข้าวนะคะกำลังจะหมดแล้วเนี่ย
郭正宗，郭正宗呢？
อร่อยอร่อย
郭正宗，郭正宗，
เดี๋ยวถ้าหนูกินข้าวเสร็จหนูจะให้ดูลูกมันนะคะลูกมันจะเป็นแบบเหมือนหนอนอะ
可以说话的举手啊，郭正宗在吗？郭正宗。
ลูกมันเป็นแบบเหมือนหนอนแล้วก็มันจะลอกคราบเป็นกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ
轩轩，轩轩，轩轩今天没有来哈。张成，好，李腾旭，李腾旭，
到
盛代旭，盛代旭，盛代旭，盛代旭今天
หมูของเรามาอีกแล้วนะคะอร่อยอร่อย
蔡正宇，蔡正宇，蔡正宇，蔡正宇出去了啊。张子浩，张子浩今天请假。蔡荣杰，张杰，
到
邹善勇，邹善勇，邹善勇吗？邹善勇到。好，蔡正宇请假2天课。金宇娇，金宇娇，到。刘世荣，刘世荣呢？
到
佩佩，佩佩，佩佩今天没来。蔡婷婷，蔡婷婷，我看到你了啊，到没到？蔡婷婷，费心，费心，
到。
嗯，好。周尚宇，到上，好。刘满红，
ข้าว
嗯，杨。
学生
要根据学生的特点选择不同的方法。
要根据学生的特点选择不同的方法。
我想这应该是最不容易做到的。
我想这每个学生
每个学生都能听懂
都能听懂
这一点，真是值得我们好好学习。
这一点，真是值得我们。
นี่นะคะทุกคนก็มืดแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างล่างนะคะ ข้างล่างจะเป็นลูกของมันนะคะ นี่นะคะที่เป็นสีเหลืองที่เป็นหนอนตัวนี้นะคะ นี่คือเป็นลูกของมันนะคะ ตัวมากแล้วนะคะ เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามันเป็นเริ่มจากหนอนแบบเล็กๆนะคะ ก็ใหญ่แบบนี้คือใหญ่สุดแล้วนะคะ มันจะ ลอกคราบเป็นกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ ให้ทุกคนสังเกตเอาเลยนะคะ มันจะมีทั้งตัวเล็กๆและตัวใหญ่ๆนะคะ เยอะมากนะคะ ตอนนี้ เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะที่เป็นผงๆที่เป็นขี้ของเขานะคะ แล้วก็ลูกมันเป็นทั้งขี้ทั้งไข่เลยนะคะ แล้วก็ลูกมันก็จะเป็นตัวเล็กๆออกมาจากข้างล่างนะคะ แล้วก็กลายเป็นตัวใหญ่แบบนี้ขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ถ้ามันลอกคราบมันก็จะเป็น กระดิ่งเงินกระดิ่งทองแบบนี้นะคะ คือเราหาไม่เจอนะคะ ที่แบบกำลังลอกคราบ ถ้ากำลังลอกคราบคือมันจะเป็นแบบตัวกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ สีมันจะเป็นแบบสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเหลืองๆนะคะ มันเพิ่งเป็นตัวอ่อนๆเพิ่งถ้าเพิ่งลอกคราบนะคะ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองจะเป็นตัวสีน้ำตาลนะคะ ถ้าตัวที่แก่แล้วมันก็จะลำปีๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนดูตัวนี้ นี่น่าจะลอกคราบได้ยังไม่นานนะคะ น่าจะประมาณ 3-4 วันนะคะ ตัวมันยังเหลืองนิดๆอยู่นะคะ ถ้านานแล้วตัวมันก็จะกลายเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็มีตรงกลางตรงนั้นนะคะ ตัวหนึ่งนะคะ ที่เกาะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวสีเหลืองนี้ที่หนูพูดนะคะ แล้วก็ ลูกมันเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนดู คือถ้าจะเลี้ยงก็คือห้ามให้มดเข้าเลยนะคะ ถ้ามดเข้ามดจะไปกัด เนี่ยมดจะไปกัด ลูกมันนะที่เป็นหนอนๆเนี่ยเหมือนหนอนตัวเนี้ย ลูกมดจะไปกัดตายนะคะ แล้วก็มันก็ไม่สามารถ ออกฟันของมันได้เยอะนะคะ ลูกมันก็จะตายหมดเลยนะคะ นี่นะคะ คือข้างล่างเยอะมากเลยนะคะ ถ้าสังเกตจากข้างบนคือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ข้างบนคือจะมีแต่แม่มันนะคะ ที่โตแก่ๆนะคะ ที่ขึ้นมากินข้างบนนะคะ ก็ ลูกมันจะไม่ขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่าลูกมันต้องอยู่แต่ข้างล่างนะคะ อยู่แต่ในข้างล่างสุดๆนี่นะคะ แล้วก็ถ้าลอกคราบเสร็จเขาถึงจะขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็เหลืองๆอยู่นะคะ เพิ่งลอกคราบได้กี่วันเองก็ไม่รู้นะคะ นี่ตัวนี้ก็ยังเหลืองอยู่เลย เหลืองๆแบบน้ำตาลนะคะ สีมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะทุกคน ค่ะหนูก็ได้พูดถึงเรื่องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีคนเลี้ยงเยอะอยู่นะคะ ที่บ้านเชียงตุงแม่ก็เลี้ยงไว้อยู่นะคะ ก็เลี้ยงไว้แต่ไม่มาก นะคะ ก็เลี้ยงไว้อยู่ เขาว่าเลี้ยงแล้วเรียบเงินเรียบทองมานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้หนูก็ต้องขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูหน่อยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย